ในมุมมองเหรอครับเรื่องนี้ จริงๆมันก็ เป็นปัญหาที่แก้ยากเพราะว่าเรื่อง เอาวัยรุ่นกับเซ็กเนี่ยมันเป็นของคู่กันพอมันเป็นของคู่กันเนี่ยนะครับมันก็ทำให้การแก้ปัญหายากแต่ประเด็นก็คือเราจะทำอย่างไรให้เขาตระหนักการสร้างความตระหนัก ในเรื่องของการป้องกันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ในส่วนของวิธีการนะครับก็คือจริงๆมันมีหลายส่วนด้วยกันส่วนแรกก็คือการทำงานที่ตัวเด็กเองก็คือการสร้างทัศนคติ การปลูกฝังการสร้าง จิตสำนึกเหล่านี้นะครับก็ยังคงต้องทำอยู่ส่วนที่2ก็คือการขับเคลื่อนเชิงนโยบายอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะครับนโยบายมันก็จะมาทั้งในส่วนของ รูปแบบวิธีการใช่ไหมครับนโยบายกับ2เรื่องของงบประมาณที่จะต้องมามีงบประมาณในการทำงานเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนในเรื่องของท้องไม่พร้อมอะไรเงี้ยต่อนะครับ3ก็คือการพัฒนา ศักยภาพและทัศนคติของคนทำงานด้านเด็กและเยาวชนอันนี้เป็น3ส่วนประกอบใหญ่ๆที่จะต้องถูกผลักดันให้ทำงานควบคู่กันไปเพราะว่าถ้าสมมุติ ส่วนใดส่วนหนึ่งหายไปครับมันก็จะ ไม่ประสบความสำเร็จในความรู้สึกนะครับคิดว่ามันยากที่จะประสบความสำเร็จสมมติเด็กโอเคมากเลยมีทัศนคติที่ดีมากเลยแต่ไม่มีงบประมาณในการที่จะให้เขาไปมีพื้นที่ในการพัฒนาเชิงบวกของตัวเองไม่มีงบประมาณที่จะไม่มีนโยบายที่จะมาขับเคลื่อนของคนทำงานเองมันก็ยากนะครับ หรือแม้แต่เด็กก็โอเคคนทำงานก็โอเคแต่นโยบายขององค์กรนโยบายของประเทศไม่ support ไม่รองรับเขาก็ไปต่อยากสำหรับเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น3ส่วนมันก็จะต้องช่วยกันในการขับเคลื่อนครับถูกไหมครับมันมีนะแต่ว่ามันยังไม่ถูกร้อยเรียงเข้ามาหากันอย่าง 100% แล้วก็จริงๆมันก็มีอุปสรรคซึ่งเป็นบริบทแวดล้อมอีกเยอะแยะมากมายที่มันมากระตุ้นทำให้เรื่องนี้มันไม่ประสบความสำเร็จอย่างเช่นเรื่องของโซเชียลมีเดียเรื่องของสื่อต่างๆที่เรายังต้องทำงานควบคู่กันไปทำอย่างไรเด็กจะเท่าทันสื่อทำอย่างไรจะใช้สื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด อะไรอย่างเงี้ยนะครับ